เร็วๆมันใช้ snipe มันใช้ snipe ท่าน ค่อยๆยิงดีอย่าไปยิงแบบป๊อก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  อย่าไปยิงแบบป๊อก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 อย่าไปยิงแบบป๊อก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 
ยินดีต้อนรับสู่ช่องศาลเจ้ามังกรเนื้อทอง และนี่คือ Escape from Tarkov วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปทำ quest set up กัน ซึ่งมันคือ quest ลูกซองมรณะ ฉันเกลียด quest นี้มากไว้ก่อนก็คือไม่เคยทำเลย ซึ่งในคลิปนี้จะมีอะไรน่าสนุกบ้าง จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลย
ผมมี custom 114กับ
เลย
custom ที่ ไปยิง scav เหรอ ไม่ดิยิง PMC นี่หว่า
ไม่ยิง แต่งตัวเป็น scav ไปยิง PMC
ไม่ทำได้ไหม
ไม่รู้สิคงเป็น
มันตั้ง 15ตัวเลยนะ
อืม
แล้วคุณทำปะ
อยากทำให้เสร็จอยู่เหมือนกันแต่ ขี้เกียจอะ
แล้วได้กี่ตัวแล้ว
สอง
แล้วมันไม่ต้องทำได้ไหม
ผมไม่รู้ว่า patch เนี้ยมันปรับให้มันไอ้ quest setup
มันต่อกับอะไรไหมอะเหรอ
โอ้โห
อะไร
ต่อ
ใช่หรอ
แล้วต่อได้คู่แน่
มันงั้นทำก็ได้
อยู่โน่นนะอยู่โน่นอยู่โน่น
นี่ กระสุนไหลละ
<laughs> ยังไม่ทันอะไรอ่ะ เอาบักเลยเย้ทำไมอ่ะ
อันนี้เนี่ยโยนให้ตรงนี้
เมื่อกี้มันหยุดแล้วอ่ะ มันไม่ไหลแล้วอ่ะอย่างนั้นแล้วอ่ะค้างเลยเนี่ย โอ้โหคุณพีเอสอะ
เอ้า
เฮ้ยมันอยู่ใกล้มากเลย
ดูอยู่นะ
มันเหมือนลงเนินไปอะ
ไม่นะ
อะไรมันอยู่ไหนอะ
มาวิ่งลงเนินมาเมื่อกี้
เห็นละเห็นละเห็นละ
เราวิ่งไปยัดอะ
วิ่งมาหรอกวิ่งมาหรอก
โอ้ไกลมาก
อ้าว ผมวิ่งมาแล้วอะ
อ่าถ้า ไปเลยเอาเลยแต่ผมยิงมันให้โดนขารัวๆเลยตอนนี้มันนอนอยู่มันนอนอยู่
เฮ้ยมันมีสองตัวคุณ
มีอีกตัวใช่ไหม
ให้มันขึ้นไปแล้วนะ
มันเจ็บมากมันเจ็บมาก
ผมว่าผมไม่รอด
มันไปตรงรถถังแล้ว มันอยู่บนรถถัง ใช่ปะวะ
ใช่ ไม่ได้อยู่รถถังเลยคุณ
มันวิ่งไปแล้วอะ รอดไหม
ไม่รอด เอ้ยผมยังรอดอยู่
แย่ ไม่มีตรงถนนอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย
บอกแล้ววิ่งไปเติมนะ
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
reload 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 แต่ผมเข้าไปเติม
ตายแล้วหนึ่งตัว
แย่
มีอีกอ๋อตัวนั้นตายแล้ว คุณยิงกันตายแล้วอ่ะ
มันยังไม่ตายมันนอนอยู่มันยังนอนรุดอยู่เลย
ใช่เหรอ
ซ้ำมัน
เออ
ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้บื้อ้
เย
สงสัยคิดว่านาเนียเป็นศพหรือเปล่า
เออมันจะคิดว่ามันจะเนียน
แต่ว่าคนนี้เขาแปลกมากเลย
อุ้ยคนนี้เขาทิมมี่ปะเนี่ยเจ้าค่ะ
อ๋อเขา เอาปืน scav มาเล่นแล้วมันยิงไม่ออก
reload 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 แต่ผมเข้าไปเติม
เฮ้ยแล้วเขาเอาเกาะมาใหญ่มาก เดี๋ยวนะเขาเป็นทิมมี่เวล5เองเหรอ
ท่านฆ่าเด็ก
เออใช่แล้วล่ะผมทำเอง แต
เด็กมันพยายามเอากิ่งไม้ไล่ตีท่านแต่ท่านสวนมันที่ปืนลูกซอง
่ เออ ก็ผมต้องทำ quest นี่นะมันจำเป็นนะ
แหมเป็นใคร อะไรท่าน
ปืนไหล
นี่ อยู่นิ่งๆดิ
ไม่ได้ยิน
น้อง น้อง เออเออ เออ
โอ้โห แล้ววันนี้ผมไม่ชิน
เออ เออ
โอ้แล้วเพิ่งไปเล่นวาโล
เออ โอเค
นี่
เฮ้ยมีคนมามีคนมา
อ๋อ ไม่
ดานวาง
คิดไปเองมั้งไปดูดิ โหคุณวินเทอร์มันเห็นนั่นอะ กระเป๋าคุณม่วง
ไม่ โอ้โหไอ้เหี้ย
กระเป๋าคุณสีม่วงอะมันเด่นมากเลยอะ
ไม่เป็นไรมันเข้ามาผมก็ยิงเลย
มันอาจจะคิดว่าศพก็ได้
โอเค
แกล้งตายไปศพเหรอ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาไปเช็คให้ดูก่อนก็ได้
ไม่มันอาจจะคิดไปเองแหละ
มีคนมีคนมีคน
โอ้โอ้
โอ้โห
รอรอรอเลยรอเลย
สารภาพไปนะว่าเมื่อกี้คิดว่ามุก
ผม
มันรู้ยามละ
เชื่อผมอยากวิ่งถอยหลังว่ะ
มาแล้วท่าน
มุมผมไม่เห็นวะ
ไม่แน่ใจว่าล่วงหรือเปล่า อัดเข้าไปเต็มแม็กเลยเมื่อกี้
ไม่รู้
มันอยู่ไหนวะ
ตายตายมันตายมันโดนท่านเทพยับ
เดี๋ยวมันไปแล้ว
สำหรับ raid นี้นะคะ เราจะแวะไปที่ dorm กันนิดหน่อยนะ เพราะว่าเพื่อนในทีมเนี่ยมี
ถ้ามึงบินได้มึงก็อย่าทำ quest เลย
quest ที่นั่น ก็ว่าจะไปดักคนที่นู่นมาดูกันว่าจะเจอกับอะไรบ้างนะ
ก็ยังอยากเล่นอยู่ไง
เฮ้ย scav sniper อยู่บนไซโล
คะ
เชิญเถอะ มัน shotgun จะไปยิงโดนได้ยังไงเรา
ผมยิงไม่ได้ ยิงโดนได้
คุณก็ยิงแซ่
ผมใช้ MP5
โอ้โหปืนคุณมีโอกาสโดนมากกว่าผมอีกนะมันยืนเด่นตะงานขนาดนั้นน่ะ
ท่านยิงหนึ่งนัดออก8ลูกเลยนะ
แต่มันไกล
ผม zero กัน100
วาย
ตายแล้วมันตายแล้ว
เออตัวนึงอยู่สครับว้ายมันยิงผมแล้ว อ๋อผมตายเลย
อ่ะ ใช่เหรอ
ยิงผมเข้าหน้าตายเลยอ้าวผม headshot sniper ได้ตัวหนึ่งเหรอ ฮะ
ฮะ
headshot sniper ด้วย shotgun 134 เมตร ฮะ
<laughs>
shotgun จะไปยิงโดนได้ยังไงเรา
ผมยิงไม่ได้
ผมนึกว่าคุณยิงเอาคุณไม่ได้ยิงมันเหรอ
เออผมก็นึกว่าผมยิงตายท่านยิง
เอ้
คือเขาจะบอกว่าคนเหมือน
ากูลืมรักษาตัวเองอีกแล้ว คุณหลุยกูจะตายแล้ว
โอ้ยบื้อ บื้อซื่อนะ
ก็แค่ตัวส้มแค่นั้นเองคุณ
เอานี่ไป
ไปตึกยาก็ได้ก็เดี๋ยวรีบวิ่งไปตึกยาไง
ผมมีสองชุด เอานั่นแหละ
จะโดนมันยิงอะดิ
เจอไหม
ไม่นี่สครับ
มันได้อยู่ซ้าย ท่านซ้ายซ้าย
มันอยู่หลังรถ
ก็เนี่ยเจอละ
ตายตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งข้างล่าง
ข้างล่างไหน
ล่างเนินเนี่ย
ไม่รู้ตายไหม
reload reload
ยัง
เดี๋ยวผมล่อมันเดี๋ยวผมล่อมัน
กินยาก่อน กินไม่อย่าเพิ่งกินยาก่อนผมจริงๆผมจะตายแล้วแหละแต่ว่า มันเดินไม่ได้อะค่ะผมขาดไปแล้ว ผมจะตายแล้ว
ไม่ผมวิ่งออกมา
ผมต้องห้ามเลือดก่อน
เอา ถ้ามันอยู่ฝั่งนู้น ให้มันตาย
ผมว่าผมไม่รอดว่ะ
ฮิวดิฮิวฮิว
ไม่มันต้องห้ามเลือดเลือดผมเลยไม่หยุดผมหัวดำตัวดำผมดำทั้งตัวแล้ว
ห้องผมตาย
ไม่เป็นไร มันอยู่ตรงนู้นเหรอ
มีสองตัวให้มันเยอะจังวะ
อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ผมนึกว่าท่านไหนใช่ไหมอยู่ตรงสันกำแพง สันกำแพงโลมากมาก
ผมอะ
รอดไหม
โลกว่ามันอีกไม่รอดดิ
โอเคไม่เป็นไร
ผมเหลือแขนข้างเดียวกับเอวอะ แต่เหลือแบบแดงหมดเลยนะคุณ
<laughs>
<laughs> ที่เหลือดำหมดแล้ว <laughs> คุณ
โอ้ อยู่เสก checkpoint เดี๋ยวนะมีคนข้างในท่าน
นะครับ
อืม
ดองไปละ
มีคนอยู่ซ้ายมือ
เดินมาแล้ว
น่าจะกระโดดข้ามมา ไปเลยไปเลย
ไปดักหน้าหรือหลังเดียว
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน เร็วเร็วมันใช้ snipe มันใช้ snipe ท่าน ไม่โดนเลย
กากเองแหละ
ค่อยๆยิงดิอย่าไปยิงแบบป๊อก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  สวย
และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่มาดอมนั่นเองนะ แต่ตอนนี้เนี่ยเรากำลังแอบฟังอยู่ว่าเอ้ยมีใครเข้ามาในตึกหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้ได้ยินเสียงคนวิ่งมาเปิดประตู ก็รอดูว่าจะเป็น Scav หรือว่าจะเป็น PMC นั่นเองนะคะ
ครับหรือเปล่าวะ
ใช่มันไม่มาเปิดประตูอย่างนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิ
อุ้ยมันขึ้นมาแล้ว
นี่มีชั้นสามท่านโผล่มายิงได้เลยนะ เดี๋ยวผมล่อมัน
ไม่ต้องนี่มันอยู่แถวๆนั้นแหละ
เฮ้ยมันเห็นผมแล้วออกมายิงมันออกมายิงมันออกมายิงมันเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สวย
คุณยังยอดใช่ไหม
รอด
โอเค
วายโดนซ้อนแผนขอคิสซี่หน่อยดำอีกข้าง
ฮ่าฮ่า ดำอีกแล้ว เอาไปคนเจ็บ
สำหรับ raid นี้เนี่ยเราก็ได้ยินเสียงบางอย่างอยู่แถวตึกยากัน ก็เลยว่าจะเช็คดูว่าเอ๊ะหลอนหูไปเองหรือว่า Scav Play หรือว่าเป็น PMC ที่เรากำลังตามล่าอยู่นั่นเอง
ไม่ได้ยินเลยนะ
ผมน่าจะคิดไปเองหรือไม่มันน่าจะอยู่ข้างบน น่ามันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน อยู่ในห้องสมุด ไม่อยู่ข้างในเลยท่านในห้องสมุด ตากเข้าไปเดี๋ยวผมตากข้างนอกให้ อยู่ตรงประตูห้องสมุด
มันโดนระเบิดผมตายไปแล้ว
สวย
ไม่รู้มีอีกไหมนะ
อ่ะ ในห้องน้ำในห้องน้ำข้างล่าง มันอยู่ในห้องน้ำข้างล่าง ในห้องน้ำในห้องน้ำ
ห้องน้ำคือห้องไหนวะ
ข้างในมันอยู่ข้างใน
ดองไปแล้ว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 
ตายไหม โอเค โอเคเข้ามาผมอยู่ขวามือนะ
แล้วผมต้องไปซ้ายหรืออะไรไหนเนี่ย
มันมีซ้ายตัวหนึ่ง
ปิดประตูก่อน โอ้ย คุณอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ย มีตัวอยู่ในห้องครัวตัวหนึ่ง
คุณไหนวะเอ้า
Hi. Wait a minute. Who are you?
ตัวไหนวะเอ้า
เอาท่านตายเหรอ
เออ เหงาจังเลยไม่เห็นมีคนมาหาเราเลยนะ
ท่านเหลือแค่ตัวเดียว
ก็ขอแค่ตัวเดียว เอออะไรอ่ะ
ผมยิงผมยิงผมยิง
อุ้ยมีมา
มาแล้วเหรอ
โอ้เดินมาชิดผมแล้วอู้
เข้ามันอยู่ตรงประตูแล้วมันอยู่ตรงประตูแล้ว
ใช่
ตัวเปล่าๆมาเลยโล่งๆมาเลย
ผมรอมันเดินเข้ามาอยู่
อืม
เย้
ผมกำลังวิ่งไปเติม
มันมีตัวเดียว ผมแค่
สวยงามท่าน
เป็นหมอนข้างอีกแล้ว
อยู่ก่อน
คือมันคงเดินข้ามมาแล้วแหละแต่พอคุณยิงปุ๊บมันแบบเร่ง
ไอตัวนั้นแหละที่ผมยิง
speed เลย
คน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 
อันแบบอุ้ยมีคนน่ะมีคนละ ผมจะได้ move on จาก quest นี้สักทีเปลืองเงินโคตร ดาวายดาวาย
โชว์ skill ลูกซองที่ฝึกเรียนมาหน่อยสิ
<laughs> ลูกซองกลลูกซองกล <laughs> ลาขาดแล้วกันลูกซอง
อืมกูไม่เล่นแล้ว
ต่อให้จะดีแค่ไหนก็ไม่เอาแล้วไม่ไหววะ
กูเก็บแล้ว เฮ้ยท่านยังเหลือนี่นี่ ลูกซองไปยิง scav ใน lighthouse อีก10 ตัว
โอ้ ไม่ไม่ไม่